อย่างนี้อย่างนี้ยังแบบเลย
ดีเตวงงอยู่ว่าสิมีหลาน
โอ้ ย
มาอยากได้หลานเด้อยากได้หลานแฮง เอออยากได้หลานแฮง ที่ได้อยู่ดอก เพราะว่าพ่อมันใจอุ้ง
แบบไหน
งงก็ยังสิมีหลาน
จักมือแล้วก่อน
หนา
จักมือแล้ว
บ้าบ้า
<laughs>
ซื้อได้ซื้อมาให้สามอย่างเลย
อันนี้ตั้งกันโทรมาแต่ยัง บอกแล้วบอกกันไรก็บอกว่าแบบนี้
เรียง
ตั้งที่แม่
แม่แม่
เออ แม่ยังงานมอง คือว่าสิเป็นเกษียณ
ที่ปี
บอก
ปีสองเดือน
ไปอยู่กับแพง
ส่วนอะไรส่วน
เอออยากไปอยู่กับแพงแม่
บ่อยู่แล้ว
มีคนจ่ายแล้วจ้ะ เอามาให้มีคนจ่ายแล้วอ๋อขอบคุณจ้ะ
เอา มื้อนี้ไปหาหมอหมอกระดานี่
เรากินบ่ได้
อยู่กับบ้าน
ขึ้นเตะกินบักทุเรียนเตะ
บ่ คือว่ามันสะสมมาเนี่ยคือเขาไม่ให้กินแล้วตอนนี้เขาให้กินแบบ
อยากได้ถ้านั่นไว้ฉันสั่งให้ก็ได้สั่งให้อีหยังก่อ
ทั้งเก่าทั้ง
ทั้งเสาทั้งเสาก็ส่งเพจส่งอันนี้ไปอยู่สั่งมาให้ก็เลย
มันดีเพราะล่ะมันเป็นของแท้ของเสียแท้
คือเขาไปเบิ่งในนี่แล้วว่ามันได้ว่ามันได้แล้ว
เหลี่ยมตาเด้
แล้วอยากอะไรยังไงได้นี่น่ะ ลาโดลาดี
เราบ่ไปบ่เราบ่ไปไสนี่ยายนี่อายุบ้านหลังน้อยนี่
อร่อยเลย
หลังน้อยนี่อยู่ในซอยนี่ ได้อยู่นี่แล้วก็บ่ต้องไปตายบ้ากันอยู่นี่เลย
กันละ เออ ก็แล้วแต่ก็ต้องตกลงกันเอา
อย่างเดียวที่ อยากได้คืออีกว่าไหนมัน
ไม่ยาก แต่ว่าตอนนี้เครียดนี่มีก้อนตอนนี้ มันมาพร้อมกันไหมแม่เมื่อกี้กันคันโรงแรม เมื่อกี้หนักๆเลยคือแบบ เขาเขาบรรลุแล้วเขาบ่เคยเห็นก่อสร้างอหย่างนี้มันหนักๆเนาะบัดนี้พอพอมันมาก่อนไงมันปัจจุบันมันแล้วส่งหมอบจังซี่ บัดนี้แล้วก็มาส่งกับเปิดวงอีก เปิดวงก็ก็ใส่เงิน อันนี้นี่มื้อนี้ แต่ล้านมื้อนี้โอนไปคือ คือแบบว่าทั้งหัวทั้งหยังมันที่มันมันเลยกลายเป็นมันเลยกว้างไหม
ซื้อยับไปเรื่อย
คือเฮียนอก็ขายให้ข้างล่างก็ขายให้
เลยหลายคน
ก็ก็เออมันเลยเป็นเฮียนเลยยุ่งสิ
มันไปสร้างก้อนเขาขายที่ที่หลัง
แม่นแล้ววันนี้ก็ถมสูงพร้อม บัดนี้ข้างล่างนี่คือเฮ็ด เฮ็ดหยังบ่ได้เลย <laughs> แต่ว่าสิเฮ็ดคือตอนบ่มีครัวเด้